การให้น้ำตอนตอนมัน ตอนดอกมันบานนี่ให้จังไดเนาะพ่อ
นาที
ให้สิบนาทีเนาะพ่อเนาะถอยน้ำลงนะครับสิบนาที เคยให้เวลาใดกะให้ช่วงนั้นนะครับผม
ลดลง ลดลดลดจนกว่าหางแหน่สิไหมบ่ทวน
อ่าลดถ้าสมมติว่าดอกดอกเริ่มบานจังซี่นะครับเพิ่นสิลดลงประมาณสิบนาที บานนี้ เฮามาเบิ่งนะครับลดฮอดตอนใดนะครับผม ในระยะช่วงนี้ที่เป็นหางแหย่ขาวนี่นะครับถอยน้ำลงมาจากสิบนาทีคือเก่านะครับ จนกว่าจนกว่าจะเป็นหางแหย่ใหม่นะครับผม
ไม่แล้วก็ให้ขึ้นลูกซ้ำหัวนิ้วซี่
นะครับขึ้นลูกซ้ำหัวนิ้วซี่
ไอตัวตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จะขึ้นซ้ำหัวนิ้วซี่นี่ ก็เริ่มใส่ปุ๋ยเลยเลย
ครับผม
ใส่ปุ๋ยแล้วก็อ่า สิบห้ายี่สิบปนินทอง
อืม
แล้วก็ขึ้นน้ำเพิ่มเทือละหานาทีหานาทีขึ้นไปเรื่อย
อืม
ครั้งละห้านาทีถือว่าเราให้สิบนาทีก็เพิ่มเป็นสิบห้านาทีรอบหน้าก็เพิ่มอีกเป็นยี่สิบนาที
นี่นะครับ
เพิ่มขยับไปนั่มขยับขึ้นเรื่อยๆจนกว่า เราก็ย่าเลยที่นี่ เราก็อัดเต็มลิมิตเลยมันจะขึ้นลูกเร็ว
ในช่วงที่อัดนี่ครับเป็นจังซี่นี่ใส่ปุ๋ยบ่พอ นี่
มันบ่พอตัวนั้นมันมันตัวนี้คือบอกง่ายว่าที่ลูกมันบ่สมบูรณ์นี่ อ่าดอกมันดอกรุ่นรุ่นน้องหลายดอกรุ่นน้องเยอะแล้วมาดูต้นทีนี้นี่อัดเลยเลยเต็มลิมิตเลยนี่
ครับ นี่ครับ
นี่รอบมือเอื้อนมือเฮ่อมือเฮ่อนี่ใส่อีกรอบสองนี่
มือใส่อีกรอบสองนะครับ
บ่ต้องกลัวว่าหล่น สาเหตุที่หล่นนั่นคือใบบ่พอคือ
สาสาเหตุที่ล้นหนึ่งใบบ่พอนะครับสองพวกเพลี้ยไฟไล่แดงลงนะครับแล้วก็สะบ่ได้สะสมอาหารต่อเนื่องนะครับ
แม่น แม่น อะไรแดงลงคือหล่นแน่นอน
ไล่แดงลงเนี่ยวิธีเบิ่งเฮาก็บ่ยากนะครับใบใบ ใบมันจะเป็นฟ้าๆนะครับเวลาลูบไปติดติดมือครับเหนียวมือนะครับ แล้วถ้าเฮามีโทรศัพท์จังซี่นะครับ คันเฮาอยากเห็นโตมันนะครับเฮามาสั่น สั่นใบแล้วเฮาเฮามาเบิ่งที่หน้าจอโทรศัพท์เฮานะครับมันสิไต่งุ่มๆคือจังพวกมัดพวกง่ายให้เนี่ยครับ บ้านเฮาคือจังซั่นเนาะครับ นี่ครับ
โอ้แต่ว่าแนวแนวกวดดอกไอ้โอเคแน่นอน
ตัวนี้เพิ่นสิอัดเป็นสิบห้าแล้วก็ยี่สิบครับ
แนวเลย
อัดยาวเลยครับปุ่นครับหน่วยใหญ่ก็มีครับ
เห็นบ่ดอกฟองกันบ่มีโลนพ่ออันจนได้ต่อยทีม
ครับ
สีเศร้าใส่แล้วปะนี่ท้องขี้ข้านตีดอกมันถิ่มมันหลวกโพด สีเศร้าใส่ล่ะ
<laughs>
ดอกมันหลวกโพด
ดอกมันโดกแห้งครับแล้วขวนมันเหนียวนะครับ
บ่ล้นนี่เห็นบ่นี่นี่หน่วยนี่ดอกนี่เอานี่นี่อันนี้ลูกอันนี้ดอกอันนี้หางแย้นี่นี่ซ้ำนี่เริ่มขยับน้ำเลยแล้วนี่นี่
นี่นะครับ หลังจากหลังจากที่เป็นหางแหย่ขาวนะครับ นี่เฮามาเบิ่งนะฮะ
เริ่มเริ่มขยับน้ำนี่แม่น
เฮามาเริ่มขยับน้ำช่วงใดเฮาเบิ่งนะครับ นี่เฮามาเริ่มขยับน้ำช่วงนี้ครับ มันใหม่คือมันผสมเรียบร้อยขึ้นไปแล้วนะครับ เฮาก็มาเริ่มขยับน้ำไล่น้ำขึ้นนะครับ พ่อซ้ำพ่อซ้ำไข่นกท่าเนี่ย ซ้ำขึ้นขึ้นรูปประมาณซ้ำ ซ้ำนี่นะครับ เนี่ยซ้ำนี่เฮากับ อ่าไล่น้ำขึ้นเทื่อละห้านาทีแล้วก็ ออยปุ๋ยหรือว่าใส่ปุ๋ยด้วยสิบห้ายี่สิบนะครับ นี่ครับ เฮาต้องเข้าใจง่ายๆนะครับเฮาบ่ต้องไปสับสน